ดอน เล่นสวยครับเฮ้ย อ้าวโพไซดอนเพื่อน โอ้โหมาแบบนี้บีเวอร์บอก
กูพี่บีตกกูตัวนึง
สวยใจ ชิดชิดชิด
โอ้ย ไม่
สวยแล้ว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 
เติมพี่ละ
สวย
สวยพี่บีหัน
เมนวงที่ 4 โพไซดอนโดนยิงลอดผ่านลุมาถึงแม้จะติด headshot นะสุด
น้องหนึ่งกำลังเอ้ยตัวรถระเบิดพี่บีรถพี่ระเบิด เจ็บแล้ว
หมดบ้านมึงแน่รอเลย
เหมือนจะชนว่ะเหมือนจะชนว่ะ เจ็บมากเลยอะ ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
สวยเนาะ
เหล็กตัวนึงอีกตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บตัวหลังก็เจ็บ
ยางระเบิด
ยางแตก
พี่
ยางระเบิด
ยางแตก
เรือ
น้อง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 
น็อกน็อกน็อก
น้องสองน้องสอง
พี่มา
เรือมาเหรอพี่
เฮ้ยกูจะโดนละ
ขึ้น
เรือมาเหรอ
โดนละ
แล้ว
ตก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 ทำให้หน่อยทำให้หน่อยมักสี่ทำให้หน่อยทำให้หน่อยทำให้หน่อยมักสี่มักสี่ ได้ได้ได้สัตว์เย็ดแม่ตกเฉย
ขึ้นไปจอดบน
ไม่ได้มึงยิงเลย
โอ้ยไม่น็อกไอ้ที่พ่อมึงเหอะ ตัว
เฮ้ยเฮ้ยบีบีบีเองต้องล็อกซ้ายสวยสวยสวย
มา
มาให้หน่อยมาให้หน่อยมาให้หน่อย
สวยสวย
หนึ่งบีเลย
บีบีบีล็อก
ครับพี่
หมู่บ้านซ้ายไปนะ
12เหมือนออกนะพี่โพ
หน้ากูสองตัวหน้ากูสองตัวพี่จ๋ายให้มันได้ ล็อกหนึ่ง
สวย แฟดแฟดแฟดเบรกให้แล้ว
มาได้มึง
กูเห็นนะถ้ามันขึ้นอ่ะน้องกูเห็นกูเห็นกูเห็น
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเจ็บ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 ตาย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 
หม ด
หมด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 
อ่ะเหลือ 12
เล่นได้เล่นได้เว้ย
ลงมาเล่นขวาได้ลงมาเล่นขวาลงมาเล่นขาเอารถมาด้วยใครอยู่บ้านเอารถมาที่เอารถมาที่ใครอยู่บ้านอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเอาไปให้ครับเดี๋ยวเอาไปให้ครับทีม
เออเอารถมาที่เอารถมา
เอามาเอาไปคันนึง
พี่รถมาแล้วเอารถมาแล้วน้อง
มึงเข่ารับเข่าโพน็อก
หาไม่เจอนะ
พี่จ่ายนอกวงมีคน
ไปนี่ไป
กูเจ็บโอ้เจ็บตัวเลย
กำลังไปเติม
ลงไหน
เนี่ย
บอกรอกูมีบูน้องกูมีบูกูมีบู
ข้างในสองตัว น้องสองน้องสองน้องสอง
เอาต่อเลยนะ
สวยสวย
มา
เพื่อนอยู่ข้างหลังเว้ยเพื่อนติดงานอยู่ขอบวง
เจ็บห้องน้ำวิ่งออกแล้วห้องน้ำออกแล้ว
ตายหมดตายหมดก่อนเอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อน แต้มก่อน ตัวรับหนึ่งพาเข้าใน
หาเข้าไปหาเข้าไปหาเข้าไป
เออพี่สโมกปิดก่อนนะพี่บีไม่ต้องปิดสโมกปิดก่อนปล่อย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันนอนไปก่อนสวย
ห้องน้ำเหลืออีกตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวที่หนึ่งเหลือตัวเดียว
ไปกระเถิบเนินเล่นมาร์ค
ยังมีอยู่
พี่บีขอบวงยังมีตัวนึงพี่บี
สามได้
น้อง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 
สวยสวยสวยมี
ตาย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 
หมด
สองตัวพี่เห็นละ
สี่ตัวบีครบ
โจติดหัวตัวหนึ่ง นอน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 
เอาฟาร์มาร์คมี
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อก
ตามไปนัดนึง
น็อกซ้ำมาหนึ่งซ้ำมาหนึ่งพก
เออได้ละ
เหล็กตัวหนึ่งเหล็กตัวหนึ่ง
ขวาให้
น็อก
สวยเหลือตัวเหลือนะกูน็อกเหลือนะกูน็อกเหลือนะกูน็อก
ปลาบูปลาบูไป
โอ้ยเฮ้ย ปาบูมาได้นะ โอ้
โอ้โหเยอะแม่ตั้งโลอยู่ สวย
หมดหมด
โอเคสวย
สวย
สวย
สวยสวย
สวยแล้ว
สวย
สวยสวย
สวยแล้ว
สดแล้วสดแล้วสดแล้ว
สวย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 
กูได้มาสี่อ่ะ
ได้มาสอง
กูมีหนึ่ง
กูได้มาสี่กูได้มาสี่
7 8 9 10 11
หน้ากูสองสามตัวจอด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 
จอดปะ แต่รอได้ป่ะยืนได้ป่ะ
กูเยอะ
เยอะ
กดหัวให้
กูเยอะกูเยอะกูเยอะ
น็อกน็อกหนึ่ง
สวยสวย
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โห
สามตัวเว้ย
วิ่งขวาวิ่งขวาพี่
น้องหนึ่งหัวตาย
น็อกน็อก
สวย
น้องหนึ่ง
ไปน็อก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 ไป
สวยสวย
พี่จ่ายครับนะผมนอน
น็อกไปน็อกแล้ว มึงนอนไปนอนไปนอนไป
เฮ้ย
ฟังเสียง
เลยนอนไปเลย
เงียบขอกูเล่นหน่อย
เดียว
สองตัวหน้ากู
หลังบ้านพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หน้ากูน้องหนึ่ง
มาเลย
หลังบ้านพี่
ลองให้ลองให้
เจ็บพี่โพเจ็บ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 
หน้ากูน้องสอง
หลังบ้านเจ็บ เจ็บมาก
สวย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 
ตาย
แค่นั้นแหละ
กูเอาให้สองไงทีไปสัตว์
ขึ้นมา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 
มันขึ้นมาหาโป๊
ขึ้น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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้
ขึ้นขึ้น
มันไฟใส่กู
หน้ากูน้องหนึ่งฟก
มีตัวท้ายตัวท้าย
อีกตัวเดียว
เฮ้ยมันเหลือมันมีแค่สองตัว
ไม่รีบไม่รีบพี่บีไม่รีบไม่รีบ
รู้แล้วน้องพี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่
ไม่รีบ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง
อาจจะแหละ ตาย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 
option พี่หมดแล้วนะน้อง
หมดแล้วเอาดูยากเว้ย
โดนกระดัง
มันเจ็บ
บ้านน็อกบ้านน็อก
สวยชั้นสองปะ
ไอ้กระดัง
ใช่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 
เสียงสองตัวนะ
เฮ้ยหลัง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  หลังมา
เฮ้ยขวาขวาขวาปาดบ้านกูบ้านกูหลังบ้านกูฟัง
มาได้ไหม
เจ็บ
ในบ้านน้องหนึ่งในบ้านน้องหนึ่งบ้านพี่บีอ่ะ
เฮ้ยมีตัวนึงเอ้ยหลัง
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
บ้านหลังบ้านพก
น้องสองน้องสอง
น้องน้อง
พี่มี
สวย
เน็ตนะพี่เน็ตในบ้านพี่เน็ตในบ้าน
เน็ตเลยเน็ตเลย
ในบ้านในบ้านตายหมดตายหมด
หมดสวยแค่นั้น ลงมาดีเลยไปก่อน
ได้
บ้านจะน็อกอีกรอบนึง
แล้วเมื่อกี้กะจะได้มาร์คสองให้เว้ย
บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
สวย
โอ้ยเหี้ยบูโซนตก
โซน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ร่วง
สวยบี
ขวาตัวหนึ่งพี่บีอยู่ฟัง
เราก็ฟัง
สวยแล้ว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 
โอ้ยเกือบนะน่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดแฟลชนะไอ้
สวยแล้วสวยแล้ว
กูได้สอง
สัส
เพราะว่า
กูได้สองกูได้สอง
คือจังหวะนั้น
มันทางขึ้นมาดูกูดอกทอง
อันนี้ซ้ำเหรอ
มัน เหลือน่าจะเหลืออย่างนี้ไว้พี่โพถ้าให้ผมเดานะ
สาม
ใช่ใช่ใช่ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ใช่ปะ
ว่าไงน้อง
เย็ดแม่กูบอกว่าเนี่ยกูจะฉีกสายมานุ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีช่องให้กูพูดเลยไอ้สัตว์
ตัวทีว่าแจ้งอยู่
เดี๋ยวพวกกูบานกันอยู่นึง กูเห็นกูแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นน้อง
น็อกน็อกขอบวงซ้ายน็อก
ขวาเจ็บมากเลย
สวยพี่จ๋ายเอ้ยสวยพี่บี
ขอบวงซ้ายอันนั้นขอบวงซ้ายโฟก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 ต้องเล่นตัวนี้
เฮ้ยไอ้กูเขาน็อก
เล่นเลย
หน้าหินกูให้เล่นเลยนะ
สวย
เหลือหน้ากูมาฟกตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
หน้าคุณสโมองอีก
มีตัวมีตัวมีตัวระวังระวังระวังซ้ายระวังซ้าย
มึงเล่นไปได้ปะ
พี่ออกไปชุบไอ้สัตว์เอ้ยยังแหลกเลยยัด
สวยแล้ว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 
ขวากูน็อกตัวหนึ่ง
แม่ กูพี่บีตกกูตัวนึง
สวยใจ ชิดชิดชิด
โอ้ยเจ็บไหม
โอ้ตกเขา
โอ้ยเฮียตกอีกไม่เป็นไร
สวยแล้วพี่ เจอพี่ละ
สวยแล้ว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  สวย
สวยพี่บีหันไปทางซ้ายได้นะเว้ย
สวย
มาดิ
เหลือซ้ายอีกผมว่ายังไม่ชุบพี่บีถ้าเงี้ย มีเขาน็อกนะพี่
บนเขาน็อกบนเขาน็อก
สวยสวยสวยละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้มาสี่
ได้คิวอ่ะ สวย
ผมได้สอง
สวยละสวยละเขารอไป
กูได้แต่น็อกอะโฟกไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณที่อีก
โอเคโอเค ไป
สวยโป๊ะ
เดินเดินเคลียร์บีเดินเคลียร์กับบี ไปเดินเคลียร์กับบี ฮัลโหลฮัลโหลฟังเดินเคลียร์กับบีหน่อย
เอารู้แล้ว
พี่จ่ายเดินดิ
โอ้แม่ง
ร้าน
เอาได้
ชิดบ้านหน้าพี่
ได้ปะ
ร้านมาตัวเดียวอะ
ชิดบ้านหน้า
ชิดกำแพงแล้ว
เอาแล้วพี่
ชิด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  ออก
โอ้โหย
โอ้ยกูบอกให้กูบอกให้กูบอกไม่ให้มันเป็น
ขวาขวาขวา
น้องหนึ่งรับรับก่อน สวย
หมด
สวย
สวย
ทุบกูได้เป็นตัว
ปิดตัวแม่เขาให้ปล่อยไป
เฮ้ยมันปีนไม่ได้เห็นว่าเขาได้ทางเดียวเห็นว่าพี่เลิฟ
จนแพ้ไม่ถอยหรอก
เฮ้ยหลังมาเฮียวิ่งยิงเฮีย
ออกแล้วสวยชุบได้นะชุบได้นะ
ดีได้ดีได้
หลังไอ้ดอบหลังไอ้ดอบหลังไอ้ดอบ
ปาดดิปาดดิปาดดิ
มาดิ
ซัดเลยพี่เลิฟ หลังไอ้ดอบอีกตัวหนึงเห็นใช่ปะ
ร้านอยู่นอนอยู่มาร์คสี่กูมาร์คตก
โดนโดนโดน
แฟดอีกได้แฟดอีกได้ ขวาขึ้นขวาใกล้ขึ้น
อะไรสวยแล้ว
โอ้ขวา
สวยแล้ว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 
ไปแล้ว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 
แล้ว
ได้คิวเยอะเนี่ย
ได้ห้าได้ห้า
ร้านมาหนึ่ง
รถกูยังแตกนะน้องๆ กูต้องวิ่งมาไอ้โฟงอะ
อ่า
น้องหนึ่งพี่พอในหลุมอะ
สวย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 
เฮ้ยมีใกล้มีใกล้พวกมึงด้วยละมั้ง
มีอีกมีอีกมีอีก
มีใกล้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 ละมั้ง
มีสามตัวได้
เอ๊ะ
ขึ้นกูมองได้เว้ย
กันนะกันนะ
สวยพี่จ๋ายสวย
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
โฟกรถอยู่ไหนอะ
ตามนี้
เนี่ยตรงนั้นเลยตรงนั้นมาแรกเลย
รถอยู่พี่บีพี่จ๋ายไอพี่พอ
กูซ้ำให้
เอ้าวิ่งมาทางกูวิ่งมาทาง
ไม่เห็นเลย
ตายตาย
สวยพี่
สวย
ไม่มองไม่เห็นไอ้เหี้ยไอเบียร์
เป็นไงพี่เลิฟกูช่วยมึง
เฮ้ยมึงหาร้านเข่าดิ
หลังรถหลังรถหลังรถกูเห็นสองตัวเลย
ไม่ได้มา
น้องหนึ่งเดี๋ยวหลังเลยตัวรถระเบิดพี่บีรถพี่ระเบิด เจ็บแล้วอยู่ซ้ายหลังห้องน้ำพี่บี
หลังหินหลังหิน
ระวังหลังหลังหินหลังหินหลังหิน
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
หลังไอ้บ้าจ่าง
ไอ้ไก่ไม่สวยเลย
เอาดูแล้วไม่ทันแล้วผม
มาโดนหลังยิงพี่จ๋าย
หลังบ้าจ่างยังอยู่เฮ้ยหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องเจอ น็อกน็อกหน้าห้องน้ำน็อกเลยบังเลยบ้าจ่าง
หลังหินหลังหิน
หลังบ้าจ่างหลังบ้าจ่าง
รอได้รอได้ใจรอได้ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องซ้ำก็ได้
หลังหินหลังหินหลังหิน
ตาย
สวยแค่นั้น
สวย นั่นแหละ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 
เดี๋ยวมาร์คสี่เดี๋ยวมาร์คสี่
วัดมุมยากเหมือนกันนะครับยิงอันนี้ไงบีเวอร์ครับไปจัดหัวมารุโตะล่วงไปแล้วแล้วโฟกสกินเฮดครับมาแล้วฮะน้องพอใจล่วงตามทันทีและระเบิดจากคาโตโน่จัดให้ครับ
โอ้โห น้องพอใจถามไม่พอใจหนูหรือเปล่าคะ KKLB เดินเข้ามาชาร์จจังหวะนี้จิกหัวไปอินเทอร์เนชั่นแนลเยอร์จบ 16 เต็มครับจากการมาแจมครับ มาทิวด้าอยู่ดีๆ มาแจมใส่มุมของอินเทอร์เนชั่นแนลเยอร์เฉยเลยแล้วเป็นทางด้านของ OCS ที่มาเคลมครับ 3 แต้มคิวจากคาโตโน่
โอ้ยแล้วบาวนี่หลอกกันนาโพไซดอนครับไปซ้ำเบบี้โรเจอร์จากเกมไป แต่ไกลๆมีดินสู่ดาวอยู่นะครับฮาซ่า
แต่คาโตโน่โดนบูโซนกินมาคาโตเดมไปเน่น็อกใส่มาฟิโซคิวมาโฟกสกินเฮดไปน็อกตั้งแต่วินดีเซลมาได้ตรงนี้ที่เคเอลบีตายลงไปโดยบูโซนแล้วแบบนี้ซันโนเนมโปะสโมกเล่นก่อนแล้วต้องรีอีกหนึ่งครั้งแต่ออปชั่นเขาไม่มีแล้วครับเอาจริงๆโปะนั้นออกพระราชวังไปแล้วฮากาโทรี่ไปน็อกบีเวอร์จากมาทิวด้ามาได้ครับเอ็มไซเบอร์
และเรียบร้อยครับพิกาบูฮูไม่ไหวครับทมิบัตแพ้ครับจบ15ไปครับวงบีบเข้ามาบ้าน AG สวยๆเลยครับแล้วมีเดียบินสปอร์ตจบ14ตามกันไปครับตอนนี้
ครับ
คิงเคฟไประเบิดน้องใส่เบบี้เธอครับโพสกินเฮฟต้องแปะช่วยเพื่อนก่อนดินสู่ดาวจบ13ไปด้วยครับอาร์เชอร์ไหลตา
ไปเลยครับป๊อปปี้แล้วสั่ง
อ้าว
จ่ายออนิวโอ้โหเห็นยิงล้ำใส่ UNQ ที่โลแต่2นัดไม่โดนแต่เป็นทันโฟสกินเทสครับปิดงาน AG ไปจบ4เหลือ3ทีม
โพสกินเฮฟครับ M24 ระแวงกระโดดเช็คซ้ายคุณผู้ชมโพไซดอนบอกมาเลย
โพไซดอน
ขออีกที แฟดมาขาวๆเต็มๆเนตสวนแต่เขาชิดแล้วครับ ชิดมาแบบนี้แล้วดูว่าโพไซดอนโอ้ดึงเชิง
โอ้ยังจะใช้อ่ะ
ดึงจังหวะ ออกซ้ายครับ อุเนตดึงสวยนะดึงสวยแต่เขาฉีกขวาเป็นวันทูทีไฟได้มาจ่ายออนนิวครับเทรดน้องให้ไวเหมือนกันเทรดน้องเข้าไปคนละหนึ่งแบบนี้โพสกินเฮดครับกดมายังไม่ร่วง
โอ้ แต่เขาอยู่ขวานะครับแบบนี้ IJK อาจจะต้องระแวงขวาทิศของเขาครับแล้วพื้นที่วงตรง9เนี่ยไม่มีพื้นที่ให้กับ IJK ได้เข้ามาเลยนะครับได้เข้ามาต้องตีก่อนแล้วดูแบบนี้ปาแฟดเบรกไปอีกใจออลนิวครับโอ้เนตได้1 kill กัน1น็อกแล้วสำคัญที่ IJK เหลือแค่2คนให้เล่นครับ
มาทิวด้าได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วครับตอนนี้
นั่นดิ
แต่วงบีบไง I7K ต้องรีบครับ โอ้แต่ทันนะฉีกออกขวาได้อยู่แต่ลูกนี้ระเบิดเรียบร้อยจากสโนล่วงอยู่ดีแต่เอานิวน็อกหนึ่งเหลือคนเดียวแบบนี้ทางด้านของ I7K ลำบากเลยครับออกมาป๊อปปี้สามโพไซดอนหน้าขาวแต่เอานิวเรียบร้อยครับผม
มาทิลด้าครับเกมนี้พวกเขาทำได้ครับ ถือว่าพื้นที่เขาทำได้ดีจริงๆนะครับจากการที่ว่ากินวงตั้งแต่วง7กับ8อ่ะ
ครับ
กินพื้นที่วงไปแล้ว IJK กับมาสเคอร์เองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ว่า fight กันจนอยู่นอกวงอ่ะแล้วมาทิลด้าอยู่มาทิลด้าเองเหมือนจะสตาร์ทรถออกไปเหมือนกันจากการที่ว่าเอ็มไซเบอร์มาชาร์จแต่จะออกทันไหมเพราะว่าเข้ามาแล้ว 4 ทีน็อกวีเวอร์ไปก่อนโพไซดอน trade คืนมาโพไซดอนยิงผ่านรถส้มติดหน้าต่างติดรั้วติดหมดทุกอย่างและติดหัวไปดูไซดอนได้ธนปังปอน
เราดูครับตัว3จะมาโพไซดอน หนีก่อน
โอ้โหถอยอะ
ดึงจังหวะเลยครับแล้วเนตจะซ้ำเลยครับแบบนี้โพไซดอน เล่นสวยครับเฮ้ย
อ้าว
โพไซดอนเพื่อน โอ้โหมาแบบนี้บีเวอร์บอก นึกว่าจะแปะ smoke โอ้โหลูกกลมๆเรียบร้อยครับไปแล้วครับบีเวอร์
แหมไม่ใช่ทรงกระบอกที่อยากได้นะจ่ายออนิวครับลูกนี้กลมจริงเข้าไปหาใส่ฝั่งของเฟยูริสแต่
ครับ
damage มันติดรั้วแค่แบบนี้แล้ว33 damage จ่ายไปแล้วตรงนี้มาทิวด้าโดนยิงกดหัวมาเฟยูริสน็อกจ่ายออนิวพยายามซ้ำออกจากเกมเอ็มไซเบอร์ยังคงครองอยู่
โพไซดอนโดนเกาะขอมาหาฮากาโตรี่ครับดูครับปังปอนยังดึงไม่ได้นะครับมาแตะก่อนแบบนี้เอ็มไซเบอร์ได้เปรียบเรื่องจำนวนคนแต่โฟสกินเฮดครับเอาความได้เปรียบออกไปดูครับหมูกระทะมาช่วยแจมด้วยแบบนี้หาย2เลยทันทีโพไซดอน ล็อกซ้าย AG จะทิมมาเรียบร้อยจบ 13 จากดินสู่ดาว
อาโมรีเกมมิ่งครับเอาแล้วไง หนึ่งในทีมวางจาก PTS แต่วันนี้เอา CDS สั่งโฟสกินเฮดวางปืนก่อนเพราะน็อกโพไซดอนกำลังจะมาจากด้านหลังปิดโกดังมากระโดลี่แต่จะโฟสกินเฮดไปโพไซดอนน็อกมาหนึ่งมีการปาแฟดแต่โอ้ไม่ใช่แฟดนี่มันเนตเข้าไปโกดังขอซ้ำกันได้ไหมแต่ยิงไม่โดนเพราะติดสโมองโพไซดอนต้องออกมารอดึงจังหวะอาร์เชอร์ไปน็อกสแน็คซิก
เฮ้ย จะแก้ตัวครับโพไซดอนวงบีบเลยครับออกขวาเจอ2โพไซดอนโพไซดอนสเปรย์ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้
โอ้โห ปั๊มเหอะ
โอ้ หนีก่อนโพไซดอนหลบและอาเชอร์ไม่ต้องใส่จอทีครับตอนนี้ครับ reset บาวนี่ไปได้อาเชอร์มาแล้วฟอร์เรนเรียบร้อยครับ OCS จบ 12ทันทีจากวินเทอร์อีสปอร์ต
วินเทอร์ยังอยู่ในวงสิครับนี้ประเด็นโพไซดอนเมียพีไฟผ่านไฟตรงรถก่อนนะครับแต่ว่าบุซอนมาเริ่มกัดกินเขาแล้วนะครับตอนนี้ทีละ3
โอ้ย
damage วงที่4โพไซดอนโดนยิงลอดผ่านรู้มาถึงแม้จะติด headshot นัดสุดท้ายแต่เขาเองก็ทนไม่ไหวมาทิด้าจบ11
ไง46 damage ครับ ขาลูกเดียวแล้วตอนนี้
สักทีไหม
โอ้และเจมระเบิดไปน็อกบีเวอร์แทนครับมาทิวด้า รับ2ทีมอยู่นะครับพิกาบู
โอ้โห เรียกรับได้ไหมก็ไม่ถูกผมว่าเรียกแจมเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่ามาทิวด้าเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่รับครับบีเวอร์ยังน็อกอยู่แล้วจ่ายเอานีขยับขึ้นหน้ามาก่อนโฟกสกินเฮดกะจะเป็นตัวค้ำใส่ฝั่งของพิกาบูฮูแต่ขวามีอีเทอร์นอลเดทอยเยอร์ที่กำลังจะมาปิดเหมือนกันไง
เพื่อนจะมาเล่นด้วยแล้วครับตอนนี้ครับดูครับ แล้วบังเกอร์ลงมาตอนนี้ โฟสกินเฮดเนียนๆครับแต่ถ้าควันหมดเมื่อไหร่งานเข้านะครับ และนี่รออยู่หลังควันโดนไปครึ่งหลอดเห็นแล้วครับ
เอาแน่
ล็อกขาดล็อกขาดเรียบร้อยโฟสกินเฮดน็อกมารุโตะไปน้องพอใจระเบิดน็อกโพไซดอน
โอ้โหมาเทลด้า งูกินหางชัดๆครับสามเหลี่ยมตรงนี้ที่พยายามจะยิงกัน
เอาใจออนิวไปได้น็อกเจเยอร์ครับ
เจเยอร์ เฮ้ยแปลกๆนะผมว่า มัน fight กันนานเกินครับเอาจริงๆแต่ปิดไม่ลงสักทีครับของจะโดนผ่านไปเรื่อยๆสแลนนี่จะเดินขึ้นหน้ามาก่อนพยายามจะถก option ใส่มาทิวด้าโฟกสกินเฮดได้แต้มจากมารุโตะเดินขึ้นหน้ามาโดนจากเอานิวดับความฝันครับแล้วตรงนี้บีเวอร์เจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันกับน้องพอใจน้องพอใจรอดึงจังหวะอยู่ซันโนเนไปน้องโฟกสกินเฮดมาได้
แต่เวลาปั๊มยานะครับบีเวอร์ครับจินเซียเป็นต้องใส่เฟเยอร์ริสครับเอาเอ็มไซเบอร์ก็โดนด้วยเหมือนกันเรียบร้อยจบอันดับ8เลยซันโนเนมแฟดชิงมาซ้ายบาด ลูกแรกไม่เป็นไรลูก2ขาวจั๊วพลิกไลน์น็อกจินเซียมาซันโนเนมสามารถแต้มคิวก่อนครับ8คิวในมือตอนนี้เสียคนไป บีเวอร์ รับซ้าย ระแวงหลังหลังก็มาเอาตัวหลังก่อนบีเวอร์น็อกก็จริง้หน้ากดขาวจั๊วนอนเรียบร้อยไม่ไหวครับเอ็มไซเบอร์จบ7ไปแล้วพิกาบูฮู10คิว
โอ ทิปตรงนี้ครับ
เวลาตัดอย่างน้อยอีกฝั่งเสียหายเยอะ
มา โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยแต้มเท่า
placement point ดีกว่า
คือคุณผู้ชมผมนึกว่า2แต้ม
ไม่ใช่ด้วยเท่ากันเป๊ะหรอ
แต้มเท่าครับ
placement point ครับ
เพนมันพอยดีกว่า
ห่าง 4 แต้มเลยครับ
ไก่